สวัสดีค่ะ เลขฮานอยวันที่ 28 มิถุนายน 2567 เมื่อวานก็ได้พิเศษ 91 นะคะ ปกติ 81 นะคะ เมื่อวานเขาก็มา 2 ครั้งนะในชุด 2 ตัวนะคะ ส่วนสถิติ 3 ตัวก็ เข้า ชุดนี้นะคะ ออก 713 นะคะ จะกลับเอาไปด้วยนะคะ 713 ก็มาชุดนี้นะคะ เขาออก 713 นะคะ เมื่อวาน VIP ก็เข้าชุดนี้ สถิติเคยมา 731 นะคะ ก็วันนี้ก็ให้ระวังไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าเขาชอบมาชุด รองนะคะ ชอบมาชุดรองทุกครั้งนะคะ ส่วนวันนี้ ฟันศูนย์นะคะ พิเศษเด่นที่ 0 2 4 9 เลขที่เด่นมากๆในวันนี้ก็มี 0 มี 4 มี 9 นะคะ ฉันให้วัดใจ 0 4 0 9 4 9 ค่ะ ถ้าเห็นว่าเลขเยอะก็เล่นแค่ นี้ก็ได้แต่ว่า 3หน่วยนะคะอย่าลืมว่ามี3หน่วยก็ต้อง มี6ชุด นะคะ ส่วน บนวันนี้ให้6นะคะ ฉันก็จะให้609นะคะ609 640นะคะ640 649ให้ในชุดวัดใจนี่ค่ะ อันนี้049 049เคยมาหน่อยพิเศษมาเคยมาทั้ง3หน่วยเลยนะคะใน0ใน4ใน9ในวัดใจเราเนี่ยค่ะ049นี่ กับ178นี่ค่ะ178นี่เคยมา อันนี้คือแตก2ชุดนี้คือ ออกในวินเลยนะคะ นี่เป็นสถิติ3ตัว สถิติ3ตัวเดี๋ยวฉันเอา2ตัวออกก่อน สถิติ3ตัว นะคะ ชุดเด่นก็คือชุดที่มาในวิน นะคะ มาในวินเลยแตกในวินเลยนะคะ แต่ดิฉันวันนี้บน6นะคะบน6ก็จะอยู่ในชุดรองทั้งหมดนะคะ วันนี้ให้บน6นะคะ ก็ที่เน้นไว้ก็ 60เนี่ยค่ะในส่วนที่เป็น60เพราะว่าเราฟัน0นะคะ วันนี้เราฟัน0นะคะ ฟัน0บน6ก็จะให้ในส่วนที่เป็น60 60นะคะ60นะคะ04 09 49เป็นชุดวัดใจนะคะ04นะคะ04 09 49อยู่ในนี้เลยครบนะคะ04นะคะบน6นะคะ04นี่เป็นวัดใจอันนี้เป็นบน6นะคะ ส่วนไหนที่เป็น06นะคะ06นี่ค่ะ40 06 06 06กับ09นี่ค่ะ09ก็เป็นวัดใจ บน6นะคะ อันนี้06อันนี้ให้เป็นพิเศษนะคะนี่06ตัวนี้04 062นะคะ อันนี้0 04 09ครบในตัว มา3ครั้งนะคะพิเศษก็มาเคยมาปกติก็เคยมา VIP ก็เคยมานะคะ ตัวนี้ก็04วัดใจนะคะ ตัวนี้049 49เลยนี่ วัดใจ449ส่วน781เขาก็มาในนี้นะคะ781นะคะ อันนี้09วัดใจ09วัดใจเคยมา2ครั้ง092นะคะ09นี่ก็วัดใจ49นี่ก็วัดใจ นะคะ ให้ดูนานๆ เอาไว้เทียบกับวินนะคะ วันนี้เน้นบน6นะคะ ในส่วนที่เป็น60เน้นใน60นะคะ04 09นะคะ นี่ค่ะ04 09 6มาเติมใส่ข้างหน้าเลยนะคะ เพราะบนจะเป็น6กับ0ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดใช้เพื่อความบันเทิงเท่านั้นสวัสดีค่ะ